ไม่คือถ้าอยากเก็บของเก่าไว้อะเก็บได้เก็บยังไงก็ได้อย่าให้เราเห็นอะเพราะเวลาเรามาดูอะมันรู้สึกไม่สบายใจหรือถ้ากรีดหัวใจแล้วแหวกเก็บเข้าไปได้ก็ควรเก็บไปเลยเก็บให้มันมิดอยู่ในใจมึงนั่นแหละ
ไม่ <laughs>
<laughs> เข้าใจปะ
โอเค มา
ไม่ไม่ปิดเสียงติ๊กติ๊กวะ
ปิดแล้วมันเป็นตอนเริ่ม เดี๋ยวนะพี่ดูทรงพี่ก่อน
ทำไมไม่ดูก่อนอัดอะ
เอออย่าบ่นได้ไหมวะ
ไม่ชอบน้ำกลิ่นน้ำหอมนี้ของพี่เลยวะ
หนึ่ง สอง สาม The Think Time สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับมีนนะครับ
ไฟค่ะเมื่อไหร่เราจะแนะนำ
เสียงเป็นที่อะไรฝ้ายค่ะ
เมื่อไหร่ เมื่อไหร่เราจะเลิกแนะนำตัว
เอามันก็ต้องแนะนำตัวดิ เพราะว่าแบบมันมีหลายคนไง
ฝ้ายค่ะ
เออ ให้มันแบบฝ้ายค่ะ นี่ อ่ะ วันนี้อยู่ในช่อง The Think Time นะครับ อ่า วันนี้เรามีประเด็นที่จะมาคุยกันพอดีว่าน้องฝ้าย น้องฝ้ายนะ บอกว่าน้องฝ้ายเลย เป็นคนเจอ
ทำไมเน้นชื่อหนูอะ
<laughs> เป็นคนเจอ อ่า topic นี้ใน Facebook ใช่ไหม เออ เรื่องเกี่ยวกับว่า รู้สึกยังไง ถ้าแฟนของเราอ่ะ ยังเก็บรูปแฟนเก่าไว้ อ่า หรือเก็บของของแฟนเก่าไว้
รู้สึกแย่
อ่า ยังยัง
อ๋อยังยัง
ยังไม่ได้เริ่มเลย มึงใจเย็นก่อน
<laughs> โอเคโอเคอยากพูดแล้ว
inner มาแล้ว อย่าพูดแล้ว อ่า โอเค อันนี้ครับก็จะเป็นความรู้สึกของเราฝ้ายกับมีนนะ เราจะแชร์กัน โอเค อ่ะ ฝ้ายก่อน รู้สึกยังไง ถ้าสมมุติว่าแฟนเราอ่ะ ยังเก็บของของแฟนเก่าไว้ ไม่ว่าจะเป็นของที่แบบว่าแฟนเก่าให้ อ่า หรือแม้แต่เป็นรูปที่แบบว่า เฮ้ย ยังไม่ได้ลบ ที่อยู่ใน อยู่ในโทรศัพท์อ่า หรือว่าเป็นแบบ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น เป็นรูป เป็น อ่า เป็นรูปอ่ะ
ก็ของทุกอย่างของแฟนเก่าอะไรอย่างนี้
เออ เออ ของทุกอย่างของแฟนเก่าอ่ะรู้สึกไงอ่ะ
ที่ทั้งทั้งจับต้องไม่ได้แล้วก็จับต้องได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
เออโดยส่วนตัวมองว่า
เอาแกเข้าหมวดจริงจังแล้วเมื่อกี้มันยังแล้วอยู่เลย
ไม่ใช่ก็จะบอกว่าโดยส่วนตัวแล้วอ่ะ
เดี๋ยวกูลงในคลิปนี้กูไม่ตัดด้วยเดี๋ยวกูเอาลงงี้เลย เดี๋ยวก่อน
ไม่คือโดยส่วนตัวแล้วอ่ะก็รู้สึกดีที่เก็บของแฟนเก่าไว้เพราะว่าเหตุผลแต่ละคนอ่ะมันแตกต่างกันก็เก็บไว้ได้ค่ะก็ไม่เป็นไรนะตามปกติ
เอาแบบ เอาแบบไม่ตอแหลได้ไหม
หลอก หลอก
เอาแบบเรื่องจริงอ่ะ เอาเรื่องจริงดิ ไม่แบบว่า
ไม่ไงก็จะทำหลอกไง
เรา อ่า ทำหลอกหลอก อ่าโอเคอ่ะ
เออ หลอกไม่ค่ะเก็บไว้ทำไมคะมันมีประโยชน์อะไรเอาไปแลกเงินได้ไหมซื้อข้าวกินได้หรือเปล่าก็ไม่เก็บไว้ทำไม
เออ
เออ
มันมีอะไรบ้างนะที่แบบว่าเขาเก็บกันอ่ะ ที่เขานิยมเก็บอ่ะ ที่เป็น
รูปภาพไงเต็มโทรศัพท์เลยอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่
อ่า เป็นรูปตอนไหนตอนที่เขากอดกัน ตอนที่เขา
ตอนที่กำลังให้อาหารเม็ดกันอ๋อหยอกหยอก
<laughs> อ่ะประชด ไอสัตว์ประชด ตอนไหน อ่ะ ตอนไหนบ้างที่เราเคยเจอแฟนเราเก็บรูป
รูปตอนมันตายมั้งคะหมายถึงรูปตอนที่มันถ่ายเซลฟี่ด้วยกันหรืออะไรก็ตามแต่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่รู้ไงเอาไม่รู้เลยแบบไปเที่ยวกันอะไรอย่างงี้
เฮ้ยแต่ถ้าบางทีถ้าแบบจะเก็บของคนเก่าที่แบบว่าเออแฟนเก่าตายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะเข้าใจ <laughs> เข้าใจ
ไม่ถ้าแฟนเก่าตายแล้วจะเก็บไว้ทำไมอ่ะกูถามแค่นี้กูอยากรู้จริงๆอ๋อ
ประชดหมายถึง ไม่ส่วนใหญ่ก็เก็บรูปเก็บของอะไรอย่างเงี้ยที่มันให้กันแบบกระจุกกระจิกอะไรอย่างเงี้ยแหละถ้าอย่างเรื่องอะถ้า
อ่า อ่ะสมมติมีตุ๊กตาหมีพี่ซื้อตุ๊กตาหมีอ่ะสมมติแฟนแฟนเก่ามึงอ่ะแฟนเก่าเขาอ่ะซื้อตุ๊กตาหมีมาให้แฟนมึงอ่ะเออแล้วทีนี้พอแบบเลิกกันไปแล้วตุ๊กตาหมีก็ยังเก็บอยู่ไม่เอาเขาซื้อให้ก่อนที่จะเลิกกันไงอ่าเฮ้ยเธอเราให้เธอเสร็จแล้วเลิกกันไปปุ๊บอ่ะไปมีแฟนใหม่ไอ้ตุ๊กตาหมีตัวนั้นอ่ะก็ยังไม่ได้ทิ้งนะก็ยังอยู่ที่เขาอะไรเงี้ยอยู่ในห้องอะไรเงี้ย
อืม เออ ซื้อมาทำไม อ๋อ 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 อ่ะ อืม
เออ
ไม่ทิ้งเราก็เตะทิ้งให้
<laughs> แล้วก็ไปทิ้งเหรอ
ก็ทิ้งอ่ะเก็บไว้ทำไมอ่ะรกห้อง
คือเก็บอะไรไม่ได้เลยสำหรับฝ้าย
เก็บทำไมเก็บทำไม
อ้าวไม่มันก็เป็นประสบเขาเรียกอะไรอ่ะเป็น experience ไงประสบการณ์ไงแบบชีวิตหนึ่ง story ที่เราเคยผ่านมา
รกเลอะเทอะ
ว่าชีวิตเราเคยผ่านช่วงชีวิตแบบนี้มาอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวถ้าชีวิตเคยผ่านมาแสดงว่าเมื่อวานก็เป็นอดีตที่เราเดินผ่านคนบนรถเมล์มาผ่าน เอ็ม อาร์ ที มาเราก็ต้องเก็บของเขาหมดเลยดิ
ก็ใช่ไม่มันพี่หมายถึงประสบการณ์ว่ามันเป็นช่วงที่มันผ่านมาอะไรอย่างนี้แต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบความทรงจำของเราไงความทรงจำที่ดีไง
อ้าว อืม ไม่เอาถ้าเอาจริงๆแบบไม่อค เอาจริงๆแบบไม่อคตินะเก็บอะเก็บได้ เออถ้าถ้าแฟนยินยอมถ้าแฟนใหม่ยินยอมให้เก็บได้อะก็คือเก็บได้
อ่าถ้าแฟนใหม่ยินยอม
แต่ถ้าเก็บแล้วแฟนใหม่ไม่สบายใจทะเลาะกับแฟนใหม่เก็บทำไมถ้างั้นก็กลับไปหาคนเก่าเลยจบ อืม ทำไมอะ
<laughs> ก็ไม่ได้ว่าอะไร
เก็บไว้ทำไมจ๊ะ
พี่ยังก็ยังไม่ได้พูดอะไร
มันมันเอาไปแลกเบี้ยได้เหรอเอาไปรับประทานอาหารได้ไหมก็ไม่อย่างอีตุ๊กตาหมีอย่างเช่นที่พี่สมมติมาตุ๊กตาหมีแฟนเก่าให้มาแล้วเก็บไว้ทำไมเก็บไว้ตุ๊กตาหมีมันจะป้อนข้าวเหรอ
ทำไม ไม่มันก็เป็นของอ่ะสมมติพี่ก็ไม่อาจจะแบบว่าไม่ได้อยากจะตั้งใจที่จะเก็บไว้แต่พี่แค่อาจจะแบบเฮ้ยเรายังไม่อยาก ไม่ได้เอาไปทิ้งอ่ะไม่ใช่ไม่อยากหรอกแต่แบบแค่บางทีแบบมันวางอยู่แล้วเราไม่ได้เอาไปทิ้งอะไรเงี้ยเออ
อ๋อก็คือ อ่าก็คืออารมณ์ประมาณแบบว่า ก็ก็เขาให้แล้วก็ไม่ได้ใส่ใจก็เลยไม่ได้ทิ้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ
เออก็ไม่ได้ใส่ใจก็วางไว้อ่าเช่นสร้อยข้อมือ
ถ้าอย่างนั้นน่ะ อ่าอ่า
อ่าแหวนแต่งงานอะไรเงี้ย
ถ้าถ้าอย่างนั้นก็ได้ก็
จดหมายรักอะไรเงี้ย
ได้แต่ว่าถ้าคนใหม่เห็นแล้วไม่สบายใจ
เออ ถุงยางอนามัยอย่างเงี้ย
ทิ้งทำไมได้เหรอ ไม่ใช่แต่ว่าถ้าเกิดว่าถ้าเก็บของพวกนี้ไว้อะแล้วแบบเราถ้าพี่จะบอกถ้าพี่จะอ้างว่าอ๋อเก็บไว้เฉยๆไม่ เอ่อไม่ได้คิดอะไรแต่ว่าก็ไม่ได้เอาไปทิ้งเพราะยังไม่ได้เคลียร์ห้องหรืออะไรก็ตามแต่เหตุผลบลาบลา
<laughs> อ่า
ก็นั้นก็เดี๋ยวแฟนใหม่เอาไปทิ้งให้ได้ปะล่ะมีปัญหาไหมมีปัญหาไหม
ไม่รู้กูไม่กูไม่มี
อ๋อ อ๋อ อ่ะถ้าถ้า
<laughs> มึงถามใครอ่ะ
ถ้ามุมมองพี่พี่มีปัญหาไหม
มันก็ เออไม่กล้าพูด
อ้าวไม่ ไม่เลยคือประเด็นคือเก็บเก็บไว้แล้วก็ลืมแล้วก็ไม่ได้ทิ้งถูกไหมถ้าแฟนเก่าไปเจอแล้วแฟนเก่าเอ้ยถ้าแฟนใหม่ไปเจอแล้วแฟนใหม่ทิ้งให้เลยได้ปะ
<laughs> ทิ้งได้ ได้ของพี่ของพี่ได้
เออก็แค่นั้นถ้าทิ้งได้ก็คือจบมันก็ไม่มีอะไรกันต่อ
แบบมันก็ไม่ได้มี คือในมุมมองผู้ชายพี่คิดว่าหลายๆคนน่ะก็คงจะแบบว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะเก็บรักษาของนั้นไว้หรอกแต่มันแค่แบบว่าเอ้ยยังไม่มีคือไม่ได้อยากไปจับไปไปโดนมันอ่ะเข้าใจปะไม่ได้อยากไป
แล้วก็เอาตีนเขี่ยถ้าไม่อยากเอามือไปจับ
<laughs> ไม่ใช่หมายถึงว่าไม่อยากไปกระตุ้นความทรงจำตรงนั้นไงคือเราแค่แบบเรารู้ว่าเออของสิ่งเนี้ยมันเป็นของที่แบบเออเขาให้มาอะไรเงี้ย
อ๋อ อ่ะ
แต่คือเราไม่ได้คิดอะไรเลยนะคือไม่ได้ไม่ได้อยากจะไปยุ่งอยากจะไปแตะไปอะไรมันก็แค่วางไว้เฉยๆอ่ะเราไม่ได้อยากไปยุ่งกับมันเออวางไว้เฉยๆอะไรเงี้ย
อืม อืม ไม่เป็นไรเดี๋ยวแฟนใหม่ก็ยุ่งให้
อันนี้เรียกว่าแบบสารแหน่ได้ไหม
อ้าวพี่จะบอกว่าแฟนพี่สารแหน่ทิ้งของของพี่เหรอ
<laughs> ไม่ใช่พี่สมมุติไงพี่มันเป็นประโยคคำถามไง
ไม่เมื่อกี้พี่กำลังบอกว่าแฟนพี่สารแหน่ยุ่งกับของของพี่พี่บอกอย่างนี้
อ่ะคลิปนี้กูไม่ลงนะ <laughs>
<laughs>
คลิปนี้กูไม่ลงแล้วไอ้เหี้ยข้าม
สาระเมื่อไหร่อะ
<laughs> อ่ะไปป้าป้าก็ไม่โอเคใช่ป่ะล่ะถ้าดูจากที่พูดมา
ไม่ ถ้าถ้าถามหนูเอาแบบอ่าจริงจังนะเราไม่ติดตลก
อ่า
ไม่โอเคไม่ชอบแล้วก็เกลียดด้วยถึงขั้นเกลียดเลยก็ว่าได้เพราะว่าโดยส่วนตัวหนูอะเป็นคนที่เลิกกับใครแล้วเลิกเลยไม่เก็บแล้วถ้าแฟนใหม่รู้สึกว่าไม่สบายใจกับสิ่งของที่หนูเก็บหรือว่าหนูยังมีการติดต่อกับแฟนเก่าอยู่ถ้าแฟนใหม่ไม่สบายใจหนูเลิกติดต่อเลยเพราะว่าการที่เราทิ้งคนเก่ามาแล้วเราคือมันจบ
อ่า
part ความรักนั้นไปแล้วเรากำลังเริ่ม part ความรักใหม่กับคนใหม่เราต้องให้เกียรติคนใหม่การที่ยังเก็บของไว้โดยที่คนใหม่ไม่ยินยอมให้เก็บแสดงว่าคุณไม่ให้เกียรติคนใหม่ที่เข้ามาเพราะฉะนั้นอยู่คนเดียวหรือไม่ก็กลับไปหาคนเก่าซะถ้ากินของเก่าแล้วมันอร่อย
อะไรจะต้องแขวะตอนท้ายกูไม่เข้าใจ
ไม่แค่บอก
<laughs> ก็พูดมาดีๆ
แค่บอกหนูมาทำอะไรเหรอ
<laughs> เนี่ยพูดปุ๊บผัวทักปั๊บเลยอ่ะดูดิ
แล้วจริงๆอันนี้คือประสบการณ์คือแฟนอะแฟนใหม่อะ
อ่าอ่า
แฟนหนูนะเป็นคนชอบแบบใส่แหวนเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะมีแหวนกระจุกกระจิกอีนั่นอีนี่ให้มา
อ่า เออคือแหวนนะก็ไม่ได้คิดอะไรนะสมมติว่าแบบ
อีหอยน้อยหอยสังนู่นนี่นั่นให้มา
อ่ะฟังกูบ้างจะพูดคนเดียวเลยแล้วไงล่ะไอ้เหี้ยรายการนี้
อ๋อ อ่ะแล้วกินน้ำทำไมนั่นหนูฟังพูดอยู่เนี่ยอ่ะ
<laughs> ก็สมมุติว่าสมมุติอ่ะอย่างเช่นแหวน
แล้ว อืม
อ่าพี่เป็นคนใส่แหวนเยอะเหมือนกันแต่อันนี้แหวนพี่นะครับไม่ได้ไม่ได้ใครซื้อให้กูซื้อเองตังกูทั้งนั้น
อ่าโอเค
ทีนี้สมมติเหมือนของฝ้ายอย่างเงี้ยก็แบบแฟนอาจจะแบบว่า
อืม
<coughs> ชอบใส่แหวน
เออ
ซึ่งแฟนเก่าเขาอ่ะอาจจะซื้อให้ก็ได้อะไรเงี้ยเออ
อืม มันเก่าเก็บหลายคนอะในนิ้วมันอะ
อ้าวรู้ได้ไงเนี่ยไปรู้ได้ไงถามถามเขาเหรอ
รู้ รู้ ก็ถามไงถามไง
อ่าแล้วเขาก็บอก
ใช่ก็บอก
เฮ้ยแต่เขาก็บริสุทธิ์ใจนะเขาก็บอก
ก็บริสุทธิ์ใจแต่ไม่ชอบให้ใส่ไงไม่คือถ้าอยากเก็บของเก่าไว้อะเก็บได้เก็บยังไงก็ได้อย่าให้เราเห็นอะเพราะเวลาเรามาดูอะมันรู้สึกไม่สบายใจหรือถ้ากรีดหัวใจแล้วแหวกเก็บเข้าไปได้ก็ควรเก็บไปเลยเก็บให้มันมิดอยู่ในใจมึงนั่นแหละ
ไม่
เข้าใจปะ
ไม่เออก็เข้าใจก็เข้าใจแต่โอเคไม่ก็อาจจะไม่ชอบว่าแบบว่าเฮ้ยฉันไม่อยากเห็นของของคนเก่า
คลิปนี้คือไม่มี ไม่มีสาระอคติล้วนๆอคติล้วนๆ
คือมึงด่าแฟนก็ ไม่เป็นไรมันเป็นมุมมองไงไม่เป็นไรอันนี้คือมันเป็นคลิปมันเป็นมุมมองอยู่แล้วไม่เป็นไร อ่ะแสดงว่าไม่โอเคเลยของสิ่งของแหวนหรือว่าอะไรเงี้ยไม่โอเค
ไม่ ไม่โอเค ไม่ไม่ชอบไม่ชอบที่จะเห็นมันคือถ้า
สมมุติว่า
ถ้ายัดเข้าปากแม่งให้แม่งแดกไปได้ยัดไปแล้ว
สมมุติว่าแฟนเก่าของแฟนฝ้าย
อืมแฟนเก่าของแฟนฝ้าย
เออสมมุติแฟนเก่าอ่ะสมมุติแฟนเก่าซื้อจานมาให้
อ๋อแฟน
เขาซื้อจานไว้ที่ห้องเงี้ย
แฟนเก่าใครแฟนเก่าหนูแฟนเก่ามัน
แฟนเก่ามันดิ
อ๋อแฟนเก่าแฟนหนูเหรอ
แฟนเก่าอ่ะแฟนเก่าแฟนมึงอ่ะ
เออเออ
อ่าซื้อจานมาแล้วซื้อของใช้ในห้องมึงเนี่ยมึงจะทิ้งจานด้วยเหรอ
ทิ้งก็ซื้อใหม่ก็มีเงินก็ซื้อใหม่ได้ทำไมอ่ะ
แล้วถ้าเขาซื้อตู้ซื้ออะไรมา
ก็ทิ้งก็ซื้อใหม่ ก็มีเงิน
เอามาให้พี่นะวันหลังพี่อยากได้
ได้เอาไปบริจาคให้แบบว่าคนหนูสามารถเอาของเก่าพวกเนี้ยไม่ได้ทิ้งอย่างเดียวนะถ้ามันมีประโยชน์หนูเอาสามารถไปบริจาคให้ญาติพี่น้องหนูหรืออะไรก็ตามแต่ให้คนแบบ ที่เขา homeless อะที่เขาไม่มีบ้านเงี้ยทำไปเกิดประโยชน์ให้ต่อได้
อืม โฮมเลด
ใช่เพราะว่าหนูว่าของพวกเนี้ยมันอยู่กับหนูอะมันก็ไม่ใช่สิ่งที่หนูชอบแล้วมันไม่ใช่สิ่งที่หนูอยากจะมีอยากจะได้อะเพราะฉะนั้นก็ให้คนที่เขาด้อยโอกาสไปก็ถือว่าทำบุญเผื่ออีนั่นเขาจะได้บุญมากขึ้นด้วยทุกวันนี้ก็น่าจะต่ำตมอยู่แล้วเอาโทษ
อ่า อ่า <laughs> ด่าขนาดเนี้ยไม่ต้องขอโทษหรอกด่าเลยต้นรายการแล้วเนี่ย
ไม่ขอโทษเป็นมารยาทเท่านั้นแหละ
<laughs> โอเคก็คือ ก็คือแบบไม่โอเคแหละกับกับแฟน
ไม่ใช่ไม่โอเคพี่พูดเปลี่ยนคำพูดใหม่
เอ้า
เกลียด เกลียดอ้าว
กูต้องใส่สติกเกอร์ตรงไหนตรงนี้ตอนนี้ใส่สติกเกอร์หัวร้อนเดี๋ยวกูใส่สติกเกอร์หัวร้อนให้มึงด้วยบนหัวว้าเป็นไฟขึ้นว้าอย่างนี้เลย
หนู หนูจะหนู ไม่ใช่หนูจะบอกให้นะคนคนที่เข้ามาดูคลิปหนูแล้วผู้หญิงที่กำลังประสบปัญหาอย่างหนูอยู่อ่ะก็พูดได้เลยว่าเกลียด จริงมันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับคนสองคนที่คบกันมากเรื่องใหญ่เพราะว่าเราไม่ชอบสมมติว่าเราเป็นแฟนเราบอกว่าเธอเราไม่ชอบให้เธอเก็บของเก่านี้ไว้เลยแล้วเธอยังเก็บอ่ะอ่าแสดงว่าคุณก็ไม่รักเรามากพอดิคุณยังรักคนเก่าอยู่ดิความทรงจำความทรงจำอะไรของพวกมึงก็เรื่องของพวกมึงแต่ว่าตอนเนี้ยมึงอยู่กับกูอ๋อตอนเนี้ยเออตอนเนี้ยคุณอยู่กับฉันแต่ความทรงจำ
ใจเย็นนะ อ่า
จิมิอะไรของคุณก็แล้วแต่แต่ว่าตอนเนี้ยคุณอยู่กับฉันคุณก็ต้องให้เกียรติฉันฉันไม่ชอบก็คือไม่ชอบไม่ชอบคุณก็ต้องตามใจฉันกลับไปที่
อ๋อ
อี พี ประสาทแดกก็ประมาณนี้เลย
<laughs> โอ้ย เออเข้าใจเข้าใจก็คือแบบว่าไม่ไม่อยากไม่เก็บเลยคือว่าง่ายคือไม่เก็บเลย
นี่หนูจะหนูจะเล่าอะไรให้ฟังเชื่อปะ มันจะมีครั้งหนึ่งที่ครั้งแรกที่แบบเราคบกันกับแฟนเราใช่ปะพี่
อืม
แล้วแฟนหนูอ่ะเขาจับ iPad ได้แล้ว iPad หนูอ่ะมันลิงก์กับรูปหนูใช่ปะแล้วมันจะมีรูปสามีเก่าหนูอ่ะที่เคยถ่ายรูปพรีเวดดิ้งกันมา
อ่าอ่า
ทั้งอัลบั้มเลยแล้วเขาก็เปิดขึ้นมาเขาอ่ะไม่ได้คิดอะไรหรอกแฟนหนูเขาไม่เคยคิดอะไรอยู่แล้ว คือเขาอะบอกว่าแหมรูปแต่งงานอะไรแค่เนี้ยพอเขาพูดแค่นั้นเราก็รู้สึกไม่ดีแล้วอีกวันหนึ่งหนูลบไล่ลบรูปสามีเก่ากับหนูที่ถ่ายรูปพรีเวดดิ้งออกหมดเลย
อ่าที่แอบเอาไปเก็บไว้ใน iCloud แล้วแฟนไม่เห็นปะ
เอาอันนั้นก็เก็บเขาไม่เห็นก็คือไม่รู้ไง
อ๋อโอเค
ไม่คือยังไงก็ได้เราต้องให้เกียรตินะนะตรงนั้นอะเราไม่รู้ว่าเขาจะชอบไม่ชอบแต่เราให้เกียรติเขาไปแล้วไง
อ่า
เออซึ่งเราก็ควรได้รับเหมือนกันเพราะว่าหนูเป็นคนที่เวลารักใคร
อ่าอ่าเข้าใจ
เราหวังผลอยู่แล้ว
แล้วที่ฝ้ายเคยเล่าพี่ว่าเออ
อืม
แฟนพยายามเอาของไปเก็บแล้วแต่มึงไปตามหาจนเจอแล้วก็เอาไปทิ้ง
เออ
<laughs> อันนี้คือยังไงไหนเล่าพี่สิ
ทำไม ก็แบบว่าถ้ามันเก็บไว้ตรงหัวเตียงแล้วหนูเห็นเงี้ยหนูก็ส่วนใหญ่อะไม่ไม่ได้ตามเจอส่วนใหญ่ล่าสุดจะเป็นพวงกุญแจอันนี้มันไม่ใช่แฟนให้มันเป็นแค่
ไม่
เอาโทษคู่ค้าคนนึงอะเนาะเออที่แบบว่าเก็บไว้
เนี่ย
เหมือนเหมือนแบบมันไปเจอกันมันไปเที่ยวด้วยกันด้วยมันด้วยการที่มันโกหกหนูว่าเออไปกินเหล้ากับเพื่อนแต่เปล่าเราไปเจออีนั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่เข้าใจว่ามันรู้จักกันมาก่อนตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้มีสถานะอะไรใช่ไหม
อ่า อ่าเจอ อืมอืม
เออแล้วมันก็ให้พวงกุญแจกันมาอีนั่นเขาก็ไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์อันเนี้ยถ้าพูดออกไปอ่ะมันก็รู้เลยว่าใคร
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ไม่ไม่เราไม่ระบุชื่อไม่ระบุชื่อ
เจาะจง ไม่ระบุชื่อแต่รู้ระบุลักษณะได้มันก็รู้มันมีอยู่อีเดียวนั่นแหละอีนั่นน่ะนั่นแหละ
<laughs> ใจเย็นนะเขาพูดโดยรวมเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องมึงส่วนตัวคนเดียว
อ๋อ
<laughs> มุมมองมึงรุนแรงมากเลยตอนเนี้ย
เออ ไม่แล้วนั่นแหละก็คือมันก็ให้พวงกุญแจมาแล้วหนูก็ไม่ชอบแล้วหนูก็ตอนนั้นหนูก็ไม่จับ ลูกกุญแจของแฟนเลยเว้ยที่ขับมอไซค์อ่ะ
อ่า อ่า
ซึ่งหนูก็รู้ว่ามันอ่ะให้มาหนูก็เลยบอกว่าหนูไม่ชอบแต่แฟนก็แบบว่าก็ไม่ได้คิดอะไรก็คิดว่าเป็นแค่พี่สาวธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยเขาให้มาก็รับน้ำใจเขาไว้แต่ก็ไม่อยากได้ไง
อ่า
แต่ผู้หญิงคนนั้นก็ให้เสื้อมาด้วยแต่หนูก็สั่งให้ทิ้งเสื้อแล้วหนูก็เอาเท้าละเลงเสื้อมันก็เลยต้องทิ้งไป เออแต่แฟนก็แฟนยอมทิ้งเสื้อผู้หญิงคนนั้นที่ให้มานะของแบรนด์ Uniqlo อ่ะ
อ่ารู้เสียดาย
เออก็แพง มันก็ไม่ได้แพงมากหนูก็มีตังค์ซื้ออ่ะ เออ หนูก็อีนั่นมันมีหนูก็มีอ่ะ เออ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อยากได้อะไรอ่ะเออแค่นั้นแหละเพียงแต่ว่าทีเนี้ยกุญแจเขาเก็บไว้เพราะว่าเออมันสวยดีมันหมุนเล่นได้อะไรอย่างเงี้ย
โอเค โอเคโอเค
พอทีเนี้ยหนูก็เลยพอไปอยู่บ้านกับแฟนที่นครปฐมใช่ป่ะหนูก็เลยว่าเออฉันไม่ชอบ
อ่า
เขาก็ไม่ยอมถอดออกสักทีอ่ะเขาก็เบี่ยงเบนประเด็นหนูก็เลยถอดออกแม่งเลยถอดแล้วก็ไปวางไว้ที่อื่น เขาก็รู้แล้ว
ถอดอะไรนะถอดกุญแจ
ถอดพวงกุญแจที่ผู้หญิงคนนั้นให้อ่ะออกเพราะว่าหนูจะใช้มอไซค์แฟนหนูไงหนูก็ต้องจับ
พวงกุญแจ
จับกุญแจอ่ะ
อ่าแต่อ่าก็เลยถอด
เออหนูก็เลยหนูก็เลยถอดออกแล้วไปวางไว้ที่อื่น เออ
อืมโอเค
นางนางก็รู้แล้วว่าไม่ชอบนางก็ไม่เอากลับมาใส่อีกนางก็เอาไปเก็บไว้ตรงไหนหรือเอาไปทิ้งหรืออะไรหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอเคไม่โอเคก็
ไม่ชอบแบบรุนแรง
<laughs> เออเออเออ ก็ดีแหละก็นี่ก็คือในแบบถ้ามันเป็นของอะไรเงี้ยก็คงจะเอาไปทิ้งเลยหรือว่าไม่ยอม
นี่ทุกวันนี้ยังหยวนให้ใส่แหวนอยู่นะ
อะไรนะ
ทุกวันนี้ยังหยวนให้ใส่แหวนจากอีแก่อยู่นะ
ไม่มันก็ไม่มีอะไรหรอก
ฮะ ไม่หรอกแหวนน่ะหนูให้เพราะว่า พี่เข้าใจว่าคนที่เขาให้มาเขาอายุเยอะแล้วเหมือนเขาจะใกล้ตายแล้วแหละค่ะหนูก็เลยเอาไว้ให้ให้ใส่
กูไม่ได้ลงหรอก อี พี นี้ จริง อัดเล่นไอ้เหี้ย
ไม่ไม่
ตัดเล่นสนุกเลยความเหี้ยอะไรเข้ามาในกล้องเต็มไปหมดเลยเนี่ยกูเหนื่อยอ่ะทีเนี้ยกูตัดเหนื่อยอ่ะกูตืดเหนื่อยอ่ะกูต้องเว้นวรรคแล้วกูก็ต้องแบบทำนั่นนู่นนี่แล้วกูทำอยู่คนเดียว
ไม่ ไม่ ไม่พี่ตัดเฉพาะที่เราคุยกันแบบเออเป็นสำคัญอะถ้ามุมมองอันนี้เดี๋ยวเอาให้ถ้ามุมมองหนูหนูมองว่าการที่เก็บของแฟนเก่าอะไว้มันก็เก็บได้แต่เราต้องถามความสมัครใจของแฟนใหม่ว่าเขาโอเคไหมถ้าเขาไม่โอเคอ่ะก็ไม่ควรเก็บ
อ่า แต่ถ้าโอเคก็เก็บได้
โอเคก็เก็บได้
อ่าโอเคโอเค
บางทีอย่างหนูก็มีแบบไม่โอเคไม่โอเคอันนี้แต่ว่าโอเคให้เก็บอันนั้นอะไรเงี้ย
ก็คือพูดง่ายๆคือแบบว่าเรา พูดง่ายๆคือมันต้องอยู่ที่การคุยกันแหละว่าเออถ้าเกิดว่าแบบ
ใช่ใช่
สมมติว่ารู้ว่าของชิ้นนี้เป็นของแฟนเก่าอ่ะก็อาจจะต้องมาคุยกันว่าเฮ้ยเธอเราไม่โอเคนะอะไรอะไรอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ถ้าสับกัน
คือจริงๆมันอาจจะไม่ได้คุยกัน
อืม
พี่ว่าในในเหตุการณ์จริงอ่ะมันคืออาจจะไม่ได้ไม่ได้แบบมานั่งคุยกันมากกว่าแต่อาจจะเป็นการสงสัยกันอย่างเช่นแบบของชิ้นนี้วางอยู่แล้วแฟนใหม่อาจจะแบบสงสัยว่าเอ้ยชิ้นนี้เธออันนี้ของเธอเธอซื้อมาจากไหนอะไรเงี้ยอ่าเออแล้วถ้าเกิดว่า
อืม อย่างเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย
บอกว่ามันได้จากแฟนเก่ามันก็ต้องดูว่าอีกทีว่าโอเคไหม
อืม อย่างเสื้อผ้าแบบทุกวันนี้ที่เขาใส่เขาใส่เสื้อเอ้ยคล้ายๆผู้หญิงว่ะก็ต้องดูว่าเสื้อยืดของผู้หญิงผู้ชายทีเนี้ยมันก็ต้องดูใช่ไหม
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นพี่อ่ะถ้ามองในมุมกลับกันถ้าเป็นพี่ถ้าแฟนพี่เก็บของคนเก่าไว้แล้วพี่เห็นทุกขณะจิตในการเดินของบ้านว่าอันนี้ของแฟนเก่าอันนั้นของแฟนเก่าอันนี้ของแฟนเก่าอย่างเงี้ยพี่โอเคปะล่ะ
พี่ไม่โอเค
ใช่เหมือนกัน
ไม่ แต่เออแต่คือแบบ
ต่อให้เราจะใจกว้างขนาดไหนมันก็ไม่โอเคมันรู้สึกน้อยข้างในต่อให้เราไม่ไปงี่เง่ากับแฟนอ่ะจริงไหม
พี่เฉยๆคือถ้าเป็นถ้าเป็นสิ่งของอะพี่เฉยๆแต่ถ้าเป็นรูปภาพหรืออะไรเงี้ย
เออ
ส่วนใหญ่พี่ก็จะไม่ค่อยโอเค แบบ เออเป็นถ้าเป็นรูปถ้าเป็นรูปถ้าเป็นรูปเดียวอะไรเงี้ยมันไม่เป็นไร
สิ่งของเฉยๆหรอ
สิ่งของเออมันจะมีอะไรอะ
สร้อยคอล็อกเก็ตรูปหัวใจหมี
เออไม่พี่ไม่คิดอะไรเลย พี่เฉยๆ
มัน
คือพี่อาจจะเป็นคนพี่พี่ไม่ได้ให้ค่ากับของอยู่แล้วด้วยไง
พี่จะไม่รู้สึกว่าใช้พี่พี่จะไม่รู้สึกว่าใช้ของซ้ำกับของคนเก่าที่เขาเคยใช้มา
ไม่คือก็ไม่เอามาใส่ไงคือจะวางจะเก็บจะอะไรก็เรื่องก็แล้วแต่แต่ว่าก็คือไม่เอามาใส่ไง
ไม่เขาเจอเป็นเขาแบบถ้าเขาแบบโชว์เป็นเฟอร์นิเจอร์เลย
ก็โชว์ไปไม่ได้คิดอะไรนี่
แก้วที่ซื้อให้ก็นั่งกินแก้วของเขาเตียงที่เรานอนก็นอนเตียงเขาอย่างเงี้ยอ่ะคิดไง
เอา โอ้ยเราคิดมากพี่ว่าคือถ้าถ้าเป็นเหมือนเป็นพี่ไงพี่ไม่คิดเพราะรู้สึกว่าแบบมันไม่แต่พี่ไม่ได้ให้ค่าไม่ได้ให้คุณค่ากับกับของหรือว่าอะไรอยู่แล้วไง
คิดมันต้องคิด อืม อ๋อ
มันพี่ก็รู้สึกว่าเออของมันก็คือถึงจะเป็นแฟนเก่าซื้อให้อ่ะก็ไม่เป็นไรก็มันก็เป็นมันก็คือสิ่งของแก้วก็คือแก้วอ่ะใครซื้อให้มันก็คือแก้วอยู่ดี
อืม
คือเดี๋ยวสักพักไปความทรงจำนั้นมันก็จะโดนลืมเพราะว่านานๆไปพอเราไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันมันก็จะโดนลืม
มัน เอาจริงๆมันก็ไม่ถึงกับลืมขนาดนั้นหรอกพอเวลาเดินเจออ๋อแก้วแฟนเก่าซื้อให้เดินเลยไปอ๋อ
อะไรใครมันจะไปจำใครมันจะไปจำขนาดนั้นว่าแบบว่าเอ้ยสิบปีผ่านไปเฮ้ยอันนี้แฟนคนนี้ซื้อให้นะชื่อ
อันนี้ตุ๊กตาหมี ไม่หนูถามหน่อยถ้าสมมุติว่า
โอ้ไอแดงซื้อให้นะเนี่ยโอ้แก้วนี่วางอยู่เป็นสิบปีแล้วนะโอ้ยแดงกูยังอยู่อยู่เลยบ้ามันก็ไม่จำได้หรอก
ไม่ใช่ และหนูถามหน่อยว่าถ้ามันมีเสื้ออยู่สองตัวแขวนอะแล้วพี่รู้ว่าเสื้อตัวเนี้ยแฟนเก่าพี่ให้กับเสื้อตัวนี้พี่ซื้อเองถ้าเวลาพี่แขวนคู่กันพี่ก็ต้องแยกออกอยู่ดีว่าอ๋ออันนี้กูซื้อเองนะอันนี้แฟนกูซื้อให้แฟนเก่าซื้อให้ มันแยกออกไหมล่ะ
ไม่นะ ไม่ผู้ชายไม่จำเลยนะเว้ยผู้ชายเป็นเออผู้ชายมันไม่จำ
จริงเหรอ
พี่จำไม่ได้ด้วยว่าเสื้อตัวไหนที่แบบแขวนอยู่ที่ห้องพี่อะที่คนเสื้อตัวไหนแฟนเก่าซื้อให้เสื้อตัวไหนที่เป็นเสื้อที่พี่ซื้อเองเสื้อตัวไหนแม่พี่ซื้อให้พี่จำไม่ได้เลยเพราะว่าพี่ไม่ได้สนใจ <laughs> คือแบบว่าแม่งจำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยอะ
พี่ พี่จะบอกว่าพี่ไม่เคยทิ้งเสื้อผ้าแฟนเก่าพี่เลยนะเหรอ
ก็ใช่ไงคือไม่ได้ทิ้งไม่เอาจริงๆคือ ไอ้เสื้อที่เขาซื้อให้อะไรเงี้ยบางตัวก็จำได้แต่บางตัวบางตัวก็ยังมันอยู่พี่ไม่เคยทิ้งเสื้อพี่รู้สึกว่าเสื้อมันก็คือแค่เสื้อไงแต่เราไม่ได้คิดอะไรมากไปกว่าเสื้อ
เออมันก็จำไม่ได้ อ๋อ
เออแต่ถ้าเป็นรูปภาพอะไรเงี้ยพี่ไม่ได้ถ้าเป็นรูปภาพมันเห็นชัดไงว่าอันเนี้ยมันคือแบบอ่ารูปคนนี้รูปคนนี้ใช่ไหม
อืม
ยิ่งถ้าเป็นรูปถ่ายถ่ายเดี่ยวก็ยังแบบไม่เท่าไหร่ใช่ป่ะแต่ถ้าเป็นรูปถ่ายคู่กันหรือว่าอะไรแบบเนี้ยเออพี่จะไม่พยายามหนึ่งคือพี่จะไม่ไม่พยายามเข้าไปดูก่อน
อืม
เออสองคือถ้าสมมุติเห็นแล้วอ่ะก็ต้องลบหรือไม่ก็ต้องทำเนี่ยก็ก็ต้องก็ต้องลบอ่ะ
อืม
อืมเพราะพี่ไม่อยากให้มีรูปพวกนี้หลงเหลืออยู่
ไม่ แต่แต่หนูมองว่าเอาจริงๆอ่ะเก็บของแฟนเก่าอ่ะเก็บไว้ได้เก็บไว้เป็นความทรงจำที่ดีว่าเออครั้งหนึ่งเราเคยเจอ
เก็บเอาไว้ในความทรงจำตอกและย้ำ
นั่นแหละมันมันเก็บได้เพียงแต่ว่าเก็บยังไงก็ได้ให้มันไกลหูไกลตาจากแฟนใหม่เราอ่ะเพราะว่าถ้าคนที่มันไปเจอแล้วมันอ่ะมันเจอมันรู้สึกไม่ดีหรอกเอาจริงๆยังไงมันก็รู้สึกไม่ดี
เออ อ่า เคยทำอะไรที่รุนแรงที่สุดในการแบบไปเจอของแฟนเก่า ของแฟนเราแล้วทำยังไงกับของสิ่งนั้นที่เราคิดว่า
ก็สั่งให้ทิ้งไง
ที่เราคิดว่าไม่ที่เราคิดว่ามันดูรุนแรงที่สุดเลยที่คิดว่าแบบว่าอุ้ยฉันสั่งให้ทำแบบนี้แล้วรุนแรง
ไม่เคยรู้สึกรุนแรงเลย
เอาเอาเสื้อเนี่ย เฟี้ยงลงไปที่พื้นแล้วตีนขย้ำขย้ำเคยไหม
เคยมันก็ไม่รุนแรงเป็นปกติ ไม่เคยคิดว่า
อันนี้คือรุนแรง
ไม่ไม่เคยคิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำคือความรุนแรงเลยเพราะมันเป็นสิ่งที่เราควรทำเพราะเราไม่ชอบเพราะเราบอกแล้วก่อนที่จะทำอย่างนี้หนูบอกแล้วบอกไปหลายครั้งแล้วเพราะถ้าไม่ฟังเพราะฉะนั้นมันถึงการปฏิบัติงานจริง
โอ้ย
ทำไมอ่ะแค่เอาเสื้อลงมาขยี้ขยี้แค่นี้ไม่เห็นมันจะรุนแรงตรงไหนเลยก็เป็นผ้าคีริ้วไง
ก็โอเคก็เป็นผ้าคีริ้วได้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเออแบบเออใช้ตีนขยี้มันก็ดูรุนแรงอยู่นะในมุม
หนูก็ไม่ได้ไปเหยียบหัวมันสักหน่อย เหยียบหัวได้เหยียบไปแล้ว
<laughs> โอเค โอเคข้ามไปไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มีอะไรรุนแรง
<laughs> โอเคได้แล้วแต่
อืม
อันนี้สบายใจ
เป็นเป็นเรื่องปกติที่ควรทำและสมควรทำมากค่ะ
คือถ้าไม่โอเคแหละก็เข้าใจ
ไม่ใช่ไม่โอเคหนูบอกว่าอย่าพูดแบบนี้หนูเกลียดทำไมไม่บอกว่าหนูเกลียด
ไม่ได้ดิ <laughs> ก็คือจะเกลียดอะไรก็แล้วแต่แหละแต่ว่าเออก็เข้าใจว่าไม่ชอบอ่ะใช้ว่าไม่ชอบแล้วกัน
คือคลิป คลิปนี้คือไม่ได้อะไรเลยก็คืออคติล้วนๆใช่
ก็คืออคติล้วนๆแล้วก็ด่าล้วนๆเหมือนกัน
ใช่เหมือนระบาย
เออแล้วกูก็ไปตัดหรอกคลิปเนี้ยกูเหนื่อยกูบอกเลยไอ้เหี้ย
แล้ว ตัดตัดก็ตัดบางมุมไงตัดเป็นช็อตลงไฮไลท์พอ
เนี่ยอัดมาจนตอนเนี้ยยี่สิบนาทีแล้วกูว่าแม่งตัดเหลืออยู่ประมาณสิบนาทีอ่ะมาตัดตู้ตัดตู้ออกหมด
เอ้า ตัดเป็นไฮไลท์ไง
ตัดไปได้
เออตัดเป็นไฮไลท์สั้นๆแบบว่าคลิป special สั้นๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ อ่า เออเอออ่าอ่าโอเค เหมือนถ้าในมุมมองฝ้ายน้องมองฝ้ายก็แบบไม่ชอบใช้คำไม่ชอบพอไม่ต้องถึงคำว่าเกลียดเออไม่ชอบของของแฟนเก่าของแฟนเราที่เก็บไว้อะไรเงี้ย
ปิง ไม่ชอบไม่ชอบค่ะไม่ชอบ ไม่ชอบไม่ชอบให้ไม่ชอบเห็นแม้แต่ปลายหางตาก็ไม่อยากเห็นอ่ะ
เออไม่ชอบ พอละมึงเลิกอคติก่อนตอนเนี้ยกูจะสรุปละ
อ๋อต้องสรุปเออเออเดี๋ยวต้องสรุปแล้วแหละ
<laughs> เออน้องฝ้ายก็คือแบบไม่ชอบไม่โอเค
เกลียด
เออแต่ว่าอันนี้คือรวมรูปทุกอย่างด้วยใช่ป่ะของสิ่งของหรือรูปแม้กระทั่งรูปเอง
แม้แต่เส้นผมก็ไม่ชอบอะคิดดูก็คือทุกอย่างนั่นแหละ
อ่าโอเคโอเคก็คือทุกอย่างเลย
อืม everything จริงกับเบล
เออแต่ว่าถ้าเป็นเหมือนของพี่เองอ่ะพี่ก็เฉยๆกับสิ่งของสิ่งของที่แบบเราโดนให้มาหรืออะไรเงี้ยก็ให้ได้ก็เก็บไว้ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบมีปัญหาอะไรแต่ว่า <coughs> รูปภาพหรืออะไรรูปภาพอะครับเออที่มันเห็นแล้วมันเป็นแบบความทรงจำเห็นรูปเขาเลยอะไรเงี้ยอันเนี้ยไม่โอเคที่จะเก็บไว้สำหรับพี่นะเออพี่ไม่โอเคถ้าแบบเห็นก็คงให้ลบอ่ะ
ใช่
เออคงไม่ไม่โอเคเหมือนกัน
แล้วมันก็ไม่ใช่แค่สิ่งของรูปภาพด้วยมันก็คือหมายถึงว่าทุกอย่างเลยอย่างเช่นการมีตัวตนในโซเชียลออนไลน์นู่นนี่นั่นก็
อ่าก็ลบออกเหมือนกันไม่ให้มีแชทไม่ให้มีอะไร
บล็อก
อ่า
ไม่ใช่ลบบล็อก
อ่าโอเค
บล็อกแล้ว delete ถ้าลบถ้าเป็นถ้าเป็นเหมือนแบบโลกในเกม delete คนนี้ออกได้หนู delete ไปเลยเกลียดปะล่ะหนูเป็นคนเกลียดคนยากนะเกลียดแล้วเกลียดเลย
<laughs> โอเค <laughs> เท่าเท่าที่ดูเท่าที่รู้จักมาไม่ใช่เหรอ <laughs> เท่าที่รู้จักมาไม่ใช่แหละโอ้ยโอเคก็นั่นแหละครับทุกคนทุกคนมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงเกี่ยวกับเรื่องรู้สึกยังไงถ้าแฟนของเรายังเก็บของแฟนเก่าไว้ก็
เกลียดทุกคน เหนื่อย เห็นด้วยกับฝ้ายกดหนึ่ง
อ่า
ทุกคนเห็นกับหนูเลยยกเว้นผู้ชายไปฝั่งพี่มีนส่วนใหญ่ผู้ชายเขาเป็นคนไม่คิดอะไรอยู่แล้ว
ถ้าไม่เห็นด้วยกด ถ้าไม่เห็นด้วยกดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับทุกคน <laughs> ของกูมีมากกว่ากูบอกเลยเออ
หนูว่าผู้ชายเขาจะอยู่ข้างพี่ไงเพราะเขาเอาจริงๆอ่ะเราเข้าใจนะความเป็นธรรมชาติของผู้ชายอ่ะคือมันไม่ได้คิดอะไรหรอกมันเก็บไปงั้นแหละแต่ทำไมไม่ยอมเข้าใจธรรมชาติของผู้หญิงสักนิดนึงอ่ะว่ามันไม่ชอบเออก็แค่ทำตามใจแค่นั้นเอง
เอออ่าโอเคโอเคโอ เค
Happy life Happy wife
โอเคโอเคก็ได้วะ <laughs> โอเคถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ครับก็ไว้ประมาณนี้แล้วก็ใครมีคอมเมนต์ยังไงหรือมีความคิดเห็นหรือมีมุมมองยังไงก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเข้ามาอ่านว่าทุกคนมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงงั้นสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ
โอเคไป ไทยแลนด์สวัสดีค่ะ
ไอ้เหี้ย